สวัสดีค่ะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ เดี๋ยวทีเชอร์จะมาร้องเพลงร้อยใจรักถักทอใจ ซึ่งเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นโดยคุณครู ไพฑูรย์ปานาโท ซึ่งเป็นคุณครูเก่าที่โรงเรียนเทศบาล 4ร้องโดยนักร้องที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาล 4กวางศิริมาศนะคะ วันงานแสดงมุทิตาจิตของเทศบาล 4นั้น เพลงนี้เพราะมากนะคะทีเชอร์แบบ ชอบและประทับใจนะคะ ก็จะลองร้อง กวางตัดสินครูด้วยนะคะ บนเส้นทางผ่านมา อันสุดแสนยาวไกล ไม่หวั่นไหว หัวใจไม่เหนื่อยล้า ไม่เห็นแม้เส้นตรง ทางคดโค้งสู้ทนฟันฝ่า ด้วยศรัทธา และความตั้งใจ บอกคำรักวันนี้ ด้วยความดีที่ผ่านมา ต้องอำลา จากกันแสนอาลัย มีแค่เพียงวันนี้ พบอีกทีรุ่งเช้าวันใหม่ ฟ้าเปลี่ยนไป สายใยยังคงผูกพัน ลาลาลา เดี๋ยว EP 2จะตามมานะคะ อันนี้คือท่อนแรกเดี๋ยว ติดตามท่อนที่2กันค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีค่ะ